ใช่แล้วว่าใส่ไหม
โอ้ย เต็มจะเสือ
เออมันถือเสือเพิ่นแหลมเสือ
อืม
โอ้ยนั่งดนบ่ได้เจ็บเอว
อืม
มันน่ะ
มันห่อน
ไม่น่าใส่เสื้อนักเรียนมาเลยอ่ะ
เจ็บเอวบ่เจ็บแขน
อืม อืมไปเอามาใหม่ก็ได้แต่มันแข็งมืด
ใส่ เจ้าไปใส่กระติกวะไม่กินซะกัน
ใส่อยู่ใส่อยู่มันมามันมันละลายละ เออเพิ่นเอาไว้ดีๆเขาโทรศัพท์เพิ่นนั้นมันได้มันสิเสียเลยลงหัน
เอออย่าเดียอย่าอย่าเฮียเด้อ
แต่ เอายับเข้าไปในก็หันดีกว่า
ไปนี่ละ
อืมไม่น้อยสูนหัน
เอออาย
เกินแล้ว
ไปกินแค่น้อยถ้ากันกินอยู่นี่ละ
อืม สวัสดีจ้ะ วันนี้มาก๋วยจั๊บยายเพลินเหมือนเดิม ว้าว สุดยอด
ป่าในถังนี่มันตาย
หอกหน่อย
ยิ้มหัวยังไง ยังไง ทำเป็นกึ อืม อืม ไปเถอะ
ของแท้
ของแท้เขาบอกปากเลย
ของแท้เขาบอกปาก
เปลี่ยนอย่างเดียว
<laughs> บาดสุดท้ายกูบ่ได้เต้นซ้ำอยู่หน้าเวทีถ่ายวิดีโอ
ใช่คือจริง
อืม บ่อยากอัว มื้อนี้เป็น ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บใส่เลือด เส้นวุ้นเส้นนะจ๊ะมื้อนี้
หัวใจน้ำตก
เออก๋วยจั๊บน้ำตก สเต็กอิหยังสเต็ก
จากทางพื้น
หึ
มางัว
มาอยู่ เขาสิเจ้าสิเสด็จมายามใดมื้อใด
มันกัน จันวะ
ยี่สิบหกตรงกับวันจันทร์ติ
เก่า
คือว่าคือว่ามาวันที่ยี่สิบหกนะ
นี่นี่อะไร
ยี่สิบสอง
เออเดี๋ยวนี้ผม
รถก่อนรถบ่เฝ้าอะไรดอก
เออคุณหนูเขาเห็นปะ
เออบ่ได้มาบ่
เนาะ จานลูกชิ้นหน่อยเขาจะได้ปะ
มาจ้ะมากินด้วยกัน น้ำใส่น้ำปลานะ มีคนบ่มักใส่น้ำปลา ปรุงมันก๋วยเตี๋ยวก็จับ ลองจังหน่อย มันก็จะเค็มๆหน่อย <laughs> กลัวดีบ่
เออ บัว
ได้ละ
สวน ไม่ไม่ไม่ถูกเลย
บ่
แดงถึงกระถางมัน
แค่เบิดบาทหนึ่งก็ได้
โอ้โหในอย่าง น้ำนี่หน่อยนี่เหลือ
ครับ ธรรมดา
แซ่บอยู่บ่ลูกศิษย์นะเอามาใหม่แบบใหม่มันแซ่บว้าวเดี๋ยวนี่ มันคือสิตีมันก็มันมันบ่แม่นหมามันก็บ่มีหมาเสีย
อย่างไรเพิ่น
ไม่จอดที่ไม่รู้
โอ้ หมาคุณเราบ่มีจักโตแล้วมีแต่แต่หมาแต่แมวมันยังโตนี่ เอาเขาจะเอามาให้เลี้ยงยังบ่เลี้ยงอยู่สั่งมัน บ่มักหมา
เดี๋ยวมีอันอันมีขาวด้วยว่าเขาจะกินแล้วเขายังสั่งไม่บัตร
เดี๋ยวจะมีเกิดก็คุณหนู
กินอยู่นี่สิกินหยัง
ก๋วยจั๊บ
โอ้มีขาวเป็นเมื่อบ้าน
เห็นแล้ว
ให้ไปใส่
เอาไปหับกันบ่
ได้ใส่
ไปใส่ลุ่มรองเนี่ยนะ
อืม กินก๋วยจั๊บกินก๋วยจั๊บพิเศษบ่หรือเก่าธรรมดา
ธรรมดา
มาเด้อ
บ่บ่บ่
บ่เอิ้นหรอกติ
อ๋อ เห็นแล้ว
คุณหนูมาก็คือบ่เห็นหน้าเห็นหนวด
เที่ยงพอดีว่า
ไปเรียนตัว
นอนส้ม
พอดี
กินซำหมูคือสินอนกว่าหมู่อยู่นี่
อือตอนคืน
เออต่อกับไผ
เขาบอกอยู่บ้าน เดี๋ยวจะต่อเสียเสียอะไร ไปต่อไปบอก นี่เสียเนาะ
ส่วนเลยส่วนเลย
เออเนาะแม่น
ไปบ่ส่วนต่อห้องบ่แรงต่อห้อง มีอยู่หน้าห้างก็ดูดูดิแหละ
ว่า เรียนถึงห้องเดียวหนึ่ง
ให้มันกดไปเต้นด้วยแม่นวะ เห็นเอวขาด
ว่าละ
มึงหูใจประเทศ
แม่นวะ
มึงหูใจประเทศ
เป็นไง
ประเทศเนี่ย ประเทศเงินเนี่ย ที่ไปหามาหอยอยู่
มวนกันเนาะงานวัด
ฮะ
บ่แม่นสุทัศน์สิได้แสดงเป็นประกวดซื่อๆเลย
อยู่บ้านบ่
ประกวดได้ซื้อ
นี่แหละประกวดที่ซื่อ
วันที่ได้แสดง
ที่ไปหาอยู่ไปไปไป
นี่
บ่ได้
ไปเป็นหมูบ่หอย
แสดงยังสอบมึง
พี่กายแสดงแม่นบ่พี่กาย
มีอยู่วะ
แม่นมีการแสดง
อีจะอีหยังบ่ปุ๊บปั๊บไป
เอ๊ะเสียงกันตัวอีหน่อย
ปีนี้เลิกเร็วไป
ห้าโมงครึ่ง
อืม
หาโมงเป๊ะเลย
ห้าโมง
อยากมองหัวเขาเขา
แองใส่ในตารางไหม นี่ไง
อย่าหัดกินหลายเหล้ายา
มองอะไร
อืม มันบ่ดี
ยี่มือสั่นกี่ละซ้ำนี่
คุณแผนส่วน
หึ
คุณแผนส่วน
ไอ้ส่วนหนึ่ง
บกแขน
บอกมาจับมือ
จับเรื่องอิหยังหน้าเขื่อน
นักเรื่องมนุษย์มนา
จับเนี่ยจับซะในฉันเหงา
เขาพาลอยซ่าฟาไปลอยหนึ่ง ศีรษะห้าสิบ
จับซะในฉันเหงา
ผู้สูงมาเขาว่าเหมือน
กูเห็นอยู่
กันว่าดาราแม่นบ่
กู กูก็ไม่เห็นเนาะ
พวกเขาแล้วเราพวกกัน
แล้ว
เราเชื่อ
ป้องกันยัง อืม อันเก่าเลย
ไปติดเรื่องนี้คือตามเกมไปเรื่อย
อืม หอดพี่เทอมสิแล้วบ่บ่กลัว
เราแล้วกลัวเขามาเป็นงานยังไม่
บ่ปานใดเว้ย มันขึ้นเก่าเว้ย
ส่งไปไปยังโมงไป
ส่งไปจะไปตอนบ่ายแล้วเนาะ
บายได้ต้องถามว่าบายได้
เรื่อย
จำปาบ่
เปียกระเบิดมือนี่
ๆส่วนกูเปรียบเลย
เปียกระเบิดมือนี่
บัวแห้งมึง
แห้ง
เคยหลับมาเคยเห็น
เออสาธุ
ๆมันเป็นอะไรหนูแห้ง
หืม
แห้งกับแองกันอยู่อ่ะ
เป็นที่กูเป็นที่กูเป็นตอนนี้นี่ล่ะ
จำปาบ่
แองแองนี่สิเป็นไผ
ก็แห้งย้อนแองเหรอ
โอ้ไม่เกี่ยวกัน
แองนี่เป็นพ่อ
ว่าโทรหาหลาหลาก็โทรหลาก็ว่า
เป็นพอของแห้ง
แห้งเป็นพ่อแอง
โทรศัพท์
อืม
เพราะว่าตากินเอาอยู่
ส่วนหลามาปิก
เก็บของหาจากโมงสมกัน บ่ได้เกี่ยวทำ
เสือมัน
ว่าข้างนอก
ใส่
กินแค่จะมีอยู่ข้างนอก
กับซุ่มอะไรก่อน
ไปกินถามเขา
ยิงเหล็กนั่นบ่ เบย
อ้วนตัวเฟียของเฟียของเฟีย
<laughs>
ไปกินก็ไม่กินก็ไม่เห็นคุยเรื่องว่า
เพื่อ โทรมาจะเขาได้สายเนาะ
แค่เจอมัวกี่วัน
เออของแท้
ไอ้เดียว
ใครละทีเดียว
ใครล่ะ
อืม
ผู้ใดเกาะ
มันมันกวนบ่
ไม่สร้างก่อนนะ เฮ็ดหยังนั่นแหละไปเต้นตำมันหมดไป
โอ้
ที่ได้ละ
บ่แคปเจอบ่
เออ
โอ้สองเนาะ
บักอิหยังเลย อึมอึม
อืม
โอ้
อึมบ้าอยู่
ที่เดิมบ่แคปเจอ
มันว่าหยังมันว่าบ่ได้ว่าสิไป ว่าจัง
ข้อมูลสิดอก อยู่ผู้เดียวมึงเนี่ย
อืม คือคนละ
ใคร
เพราะว่าไผดอก มีหมู่มีพวก
ผู้บอก อืม เราอยู่ผู้เดียวเราเก่ง <laughs> สามารถไล่สู้เขาไปเรียนได้
ทำไปเนาะ
เบื่อจนเบิดล่ะ
หลายเที่ยเลย
ต้นสัตว์ทุกสัตว์มากิน
อืม เอา เพื่อสู้เนาะ บ่อยาก ยังนี่กิน้
โอ ย
กูก็อิ่มแล้วเว้ย
แห้งๆนะเอาอยู่บ่
บัว
ช่วงมาเลย
ยังเนี่ยกินอยู่
ก็
เมื่อวานซื้อมาขวดใหญ่กูได้กินน้ำละคำ
ฮะ
บาทสุดท้ายละ
อยู่นี่บอกอีกหนึ่ง
พี่ว่า จักไปใช้ขวดละ
คนหลาย
อืม
แล้วเป็นผู้ใดเป็นผู้ใด
มันยังอยู่อ่ะไอ้ขวดมัน
เส้นหมี่ โอ้เส้นหมี่ ฮะ
เอาได้อยู่นะ
มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม กระเทียมไหม
มันหมักเลย
เอาอยู่บ่
อยาก
ฮะ
อยาก
สิเลี้ยง
อยาก
เนี่ย
กินข้าวนี่นะว่าเลี้ยง
นี่เนาะ
ฮัดเป็นหนี้เป็นสินมาเย็น แต่ว่าข่อยก็เป็นหนี้บริษัทเด้อ
เอาที่ผงมัน
ติดตั้งไว้
ว่านอกอยู่สองเทื่อ